จอยชนทิชา มิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร
เจริญพรอ่อนละไม้พ่อชื่อนายบุญยังแม่ชื่อนางดาวเรืองอายุ40 ปีมาจากจังหวัดอ่างทอง
คนึงนิจจากสมิทธานนท์สมุทรปราการ ใหญ่ไปไหมคะ
โอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับสู่ The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะ Outdoor
เย้
โอ้ยวันนี้นี่เรียกว่าต้องยิ่งใหญ่อลังการนิดนึงค่ะคุณค่ะ
ใช่ค่ะต้อนรับเจ้าของบ้านใช่ไหมคะ
ใช่เจ้าของบ้านยิ่งใหญ่มาก
บอกเลยว่าเหมาะสมกับชื่อรายการมาก
ค่ะ
ไฮโซโบเยอะ
เยอะมาก
ในวงการนี้มั่นใจว่าคนนี้ไฮโซที่สุด
จริงหรือเปล่า
แล้วก็เยอะด้วยไหมคะ
เยอะด้วย
แต่วันนี้พี่โก้มาผิดคอนเซปต์มากจริง
ทำไมอ่ะ
คือถ้ามาบ้านนี้จริงๆคุณจะเว่นเวอร์ขนาดนั้นไม่ได้เขาเป็นคนโชะชะโชะชะโชะ
เหรอ
อ๋อ
ชะจะมาแบบน้ำเยอะลำไยอะไรอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้เพราะว่าคนนี้เขาต้องแบบเฉียบ
เออ
เป๊ะปังมากเลยแต่วันนี้คุณสองคนต้องแข่งกันนะคะ
เอาเหรอคะ
ไม่ใช่มาแบบว่าเฮ้ย
เอาไม่ได้มาด้วยกันเหรอ
มาทีเอ้าคุณประกวดนางงามคุณก็ต้องแข่งกัน
เอาเหรอ
โอเค
วันนี้คุณมาที่นี่คุณก็ต้องแข่งกัน
อันนี้เราประกวดนางงามได้เลยเหรอคะเขาวัดจากความสั้นของขาหรือว่ายังไง
เอ้านี่เราเดินออกมาแนะนำตัวขนาดนี้นี่เราประกวดกันอยู่นะคะ
อ๋อ เป็นแบบไซส์เล็ก
วันนี้ทุกอย่าง ใช่ mini mini อะไรแบบอย่างนี้เอาอย่างนี้เปิดตัวเจ้าของบ้านของ
ไซส์มินิไซส์มินิ
อ่า
เราแบบอลังการนิดหนึ่งขอต้อนรับคุณณวัฒน์ อิสระไกรศีล
เดี๋ยวจะลงไปหา
ลางทางนู้น
มิสแกนต้องลงไม่ธรรมดาจะลงทางนี้
ลงทางนู้น
ทางนี้เหรอ
ไม่เอา
โอเคแป๊บหนึ่ง ก่อนอื่นให้พี่ถามก่อน
นะคะ
มาเอาอีนี่มาทำไม <laughs> เอามาทำไม
อันนี้ไม่ได้รับเชิญเหรอคะหรือยังไงคะ
ไม่รู้เกินหรือเปล่า
ไม่ใช่ส่วนเกิน
คนสนิท
สนิทกัน
คนสนิท
พี่เป็นคนสนิทแต่คนนี้อาจจะไม่สนิทเท่า
ครับ โอ้ก็เจอบ่อยก็เจอบ่อย
แต่เจอบ่อยแต่เจอบ่อย
เจอบ่อยแต่รู้เรื่องราวของพี่ณวัฒน์ขนาดไหนเราไม่รู้ดังนั้นวันนี้เรามีบทลงโทษถ้าคนไหนแพ้
อีสมน้ำหน้า
มีบทลงโทษด้วยเหรอ
ดูจากความฉลาด
นี่เรามาแข่งขันเกมกันเหรอเนี่ย
เขาเชิญมาเยี่ยมบ้านพี่ณวัฒน์นี่คะ
เอ้า ก็บอกแล้วว่ามันคือการแข่งขัน
คุณรถเมย์คุณทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะคะคุณ
เอา ไม่ได้คุณพี่ณวัฒน์ยังไงดีบทลงโทษ
เอานะ ไหนๆมาที่นี่แล้วพี่ก็เป็นคนทำบุญสุนทานอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
ครับ
บอกเลยคนเราต้องมีธรรมะอยู่ในใจนะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดใครแพ้ขออนุญาตเถอะเพิ่งอ่าน
ใช่
Google เจอก่อนลงมาเขาบอกว่าเขาจะมีการบริจาคอยากจะให้ช่วยเหลือกองทุนการวิจัยเซลล์บำบัดเพื่อการรักษาโรคมะเร็งศิริราชมูลนิธิเย้
เย้ ยินดียินดีเลยถ้าอย่างนั้นยินดีเล่นเกม
ค่ะ
ครับผมใครแพ้ก็คือ
บริจาค
บริจาคเข้ากองทุนกันไปแบบ
ได้เลยเท่าไหร่ก็แล้วแต่ศรัทธา
นะวันนี้มาบ้านแบบว่าเจ้าของมิสแกรนด์ไทยแลนด์ขนาดนี้ขออนุญาตอยากจะเจออีกสักคนหนึ่ง
ใครฮะเอาใครจัดให้สักคนหนึ่ง
สาวๆพี่เยอะมาก
บอกเลยนะฮะปีนี้ก็เกือบจะครบ10 คนแล้ว winner ผู้ชนะแต่วันนี้เนี่ยไปจับฉลากมาไปกวนมาได้ปี 2017
ค่ะ
2017 เดี๋ยวนี้เธอแบบสามารถมองผ่านทะลุมิติวันนี้จะให้มามองพวกคุณเนี่ยไอ้ที่มีแฟนมีแฟนมีแฟนกันเนี่ยมันจะลงเอยหรือเปล่า
คนนี้
ก็ได้กระทิ่มผ่านหมดเลยเนี่ย ขอเสียงปรบมือต้อนรับแพมเปมิกาปาเมลา มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2017 และมิสแกรนด์พยากรณ์
เดี๋ยวนะเมื่อกี้พูดถึงเรื่องพยากรณ์
เขาเป็นคนมี sixth sense แล้วก็เลยตอนแรกนึกว่าขำหรืออำกันเล่นแต่เสร็จแล้วก็ดูกันไปดูกันมาเริ่มแม่นและในที่สุดเนี่ย3 ปีหลังเนี่ยเธอยืนหนึ่งเรื่องการดูดวงคนเข้ารอบอยู่ในห้องสัมภาษณ์ด้วยกันแล้วก็จะ
อันนี้ก็แบบเป็นมือขวาเลยอ่ะ
คุณเป็นคนชี้ด้วยเหรอว่าเอ้าดังนั้นใครที่ชนะแพ้มีผลอยู่ที่คนนี้ด้วยเหรอ
เราไม่ได้มีผลว่าใครจะเข้าไม่เข้าแต่มันมีผลว่าเฮ้ยคนนี้สามารถทำงานกับองค์กรได้ไหมแล้วเขาดวงคือจะทำให้แบบองค์กรปังไหมยังไงคือต้องดูเรื่องดวงของแบบนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
แต่วันนี้จะมาดูถอดรหัสเลยเนี่ย
ดีมากดังนั้นเดี๋ยวเรามานั่งเปิดเลยดูเป็นไพ่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เปิดไพ่กันสักนิดนึงดีกว่าว่าวันนี้ดวงเราจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะไปทางนี้
อยากดูใครก่อนฮะคุณแพม
ใครก่อนดีอ่ะเอาคนที่ไม่ได้ดูดวงมานานอ่ะพี่รถเมย์ก่อนดีกว่าสับไพ่เป็นไหมคะ
รอดูฝีมือการสับไพ่ของพี่
เอาตามอายุเลยค่ะ
โอ้
เดี๋ยว
โอ้นี่เนี่ยถ้าตับตามอายุรถเมย์นะสองเบรกก็ไม่พอ
ตามอายุ สองทุ่มครึ่ง
แหมเล่นของหนูของพี่นะพรุ่งนี้ค่อยเริ่มเลยแหละ
เดี๋ยวนะผมไม่จับห้ามจับ
จับมา3 ใบค่ะ
ตั้งใจหยิบจะมีผลตั้งใจหยิบแบบตั้งใจอธิษฐาน
มาเปิดกันเลยนะคะโอ้ย5 ดาบเนาะ
โอ้ยอะไรเนี่ยพี่ก็จะเครียด
บนนี้ไหมวาง
ข้างนี้นะคะตรงนี้นะคะมาดูตรงนี้ไพ่ใบนี้ก็เป็นไพ่ที่บ่งบอกได้ว่าเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะแล้วก็มีความสุขในชีวิตณปัจจุบันค่อนข้างดีแต่ว่าในอนาคต มันก็ขึ้นไพ่ดาบอีกแล้ว เพราะฉะนั้นอาจจะต้องระวังในเรื่องของแบบว่าทะเลาะหรือว่าคำพูดที่แบบมีความขัดแย้งซึ่งกันและกันอีกอย่างหนึ่งคือที่จะต้องระวังคืออาจจะในอนาคตนะมันมีบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับแบบ ความไม่ชัดเจนในบางสิ่งบางอย่างที่เราต้องมาดูว่าตัวเราหรือใครที่ไม่บอกเราหมดอ่ะ มันมีความไม่ชัดเจนเพราะฉะนั้นต้องระวัง
เลิกดูของรถเมย์เถอะ ไปดูของคนอื่นบ้างจะดีกว่า
นี่ ความรักความรัก
ความรักความรัก
ถามแทนได้ไหม
อุ้ย ถามแทนเลยล่ะ
ถามเนี่ยถามอะไรเดี๋ยวจะตั้งใจ
ครึ่งปีหน้าจะได้แต่งงานไหมจากวันนี้จนถึง30 มิถุนายน
อ๋อครึ่งปีพอดีเลย
26 กรกฎาคม
ถึง26 กรกฎาคมปีหน้าจะได้แต่งไหม
อธิษฐานเลยค่ะหยิบมาใบหนึ่งใช้มือซ้ายเหมือนเดิมนะคะเลือกดีๆ จะได้แต่งงานไหมนะ
26 กรกฎาคม 2564 แอบดูก่อน
แต่งแน่นอน
เย้ เฮ้ยโอ้
แล้วคนเพื่อนเยอะแยะเลย
หนูรอตัดชุดรอแล้วเร็วๆ
ไปด้วย
ไปด้วย
นี่เป็นถือว่าเป็นสักขีพยานนะคะขออนุญาต
ตัดชุดรอแล้วนะ
โอ้ทุกคน happy มากมันเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับแบบว่าจัดงานแล้วแบบมีความสุขเฉลิมฉลองอ่ะ
เหมือน เลี้ยงฉลองนะเลี้ยงฉลอง
ดีใจกับน้อง
26 กรกฎาคมนะ
ลงคิวไว้เลยค่ะ
คาดว่า
บอกผ่านรายการเลยนะครับ
ยัง
เอา
พี่ณวัฒน์จะต้องตั้งใจสับตามอายุแล้วล่ะค่ะ
โอ้ยตายแล้ว
ขอด้วยขอด้วย
ข่าววันใหม่มั้งเที่ยงคืน
โอ้โหสวยมากเลยมา
ความตั้งใจเลยที่สร้างบริษัทมิสแกรนด์
ค่ะ
คืออยากให้เป็นบริษัทประกวดนางงามบริษัทแรกในประเทศไทยและในโลกที่เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์
จะได้ไหม
เอาได้ไม่ได้ออกมา
โอ้ย
คน
นี่ลุ้นกันอะไร
โอ้
อัศวินถือถ้วยขนาดนี้โอกาสสูงมาก
ถ้วย
เอาแล้ว
เป็นถ้วยมันคือความสุขสมหวังการก้าวหน้าในการงานดีมาก
เราจะไม่ลืมทุกคนเลย
เข้าแน่นอน
อย่าทิ้งน้องนะ
ถ้าอย่างนั้นพี่จะถามว่าเข้าปี65หรือ66
65ก่อนมา
เอา65
โอ้เหรอวันที่10 สิงหาคม65 แล้วกันนะแล้วก็
ดูว่าอันไหน
6 เดือน 6
วันที่ 6 มิถุนายน
ปี66
ปี66
มาดูกัน
อันนี้ 66 65
อ่ะ 65
อันนี้ 65ก่อนนะคะโอ้โห8ไม้เท้าเข้ามาอย่างรวดเร็วเลย
ไป
ต้องเทียบคู่เลย
โอ้โห อันนี้ต้องบอกเลยว่ามันเป็นไพ่ The Devil อันนี้น่าจะโอกาสดีกว่า
ดีกว่า งั้นปี65 เลย
65 65 65
65ไปเลยจริงๆ
ฟันธงเลยเนี่ย
10 สิงหาคมวันเกิดผมผมจะเข้าตลาดครับ
เออ
และฉลองครบรอบ10 ปีมิสแกรนด์
ไพ่ดีมาก
10 ปีพอดี
โอ้ยอย่างนี้ขอหนึ่งอัน มีเกณฑ์เสียทรัพย์ไหมทรัพย์เยอะขนาดนี้คนนี้
เออ เคยมีขโมยขึ้นบ้าน ขอถามคำถามนี้เลยว่าในอนาคต
จะขึ้นอีกไหม
จะมีอีกหรือเปล่า
จะเสียเพิ่มอย่างนี้หรอ
จับได้หมดแล้ว
ถูกขโมยขึ้นบ้านมันยังไงอะพี่ณวัฒน์
อ๋อก็ไม่ได้อยู่บ้านไงไปถ่ายงานอยู่สตูกันตนาเขานี่แหละถ่ายงานกับเขาก็มีรถแบบซุปเปอร์คาร์เงี้ยขับวนบ้านมาประมาณสัก
ค่ะ
2-3 วันแล้วอยู่ๆเขาก็มาขับข้างหน้าแล้วก็ drop คนลงแล้วก็ปีนรั้วเข้ามาแล้วก็อ้อมมาด้านหลังแล้วก็งัดหน้าต่างห้องน้ำแล้วก็เข้ามาแล้วขึ้นไปห้องนอนส่วนตัว ก็เข้าไปเอาหมดเลยประมาณสัก20 นาทีเองคือเอาไปหมดเกลี้ยงเลยจะเห็นว่าตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ไม่มีนาฬิกาใส่สักเรือน
ไอ้นาฬิกาไม่เท่าไหร่สิ่งที่พี่ณวัฒน์เสียดายมันเหมือนของหนูอะ
ใช่พ่อแม่
สิ่งที่แทนความรู้สึกพ่อแม่คือมันเป็นของแม่อยู่ด้วย
อยากรู้เลยว่าใครอะ ปีโป้กัมมี่ส่งเข้าประกวด ถามว่า ระหว่าง รางวัลผู้ชนะ Miss Grand Thailand 2020 กับมูลค่าของที่โจรขโมยไปทั้งหมด อะไรมีมูลค่ามากกว่า
โอ้
ของที่โจรขโมยสิ
ใช่อะตอบเลยเหรอ
มิสแกรนด์ไทยแลนด์ได้เงินเป็นล้าน ได้บ้านเป็นหลัง ได้รถเป็นคัน
มงกุฎอีก
เพชรอีก
ไม่รู้พี่ตอบของที่เสียไป
พี่ตอบหมายเลข2มูลค่าของที่โจรขโมยไปมากกว่า
ครับ
จะอยากตอบเป็นรางวัลมิสแกรนด์ค่ะ
จริงเหรอจริงเหรอ
ไม่รู้เพราะว่านั่งดูปีล่าสุดอยู่ก็แบบของรางวัลแบบ เยอะโอ้โหเยอะมากเยอะแบบคือพิธีกรอ่านจนเหนื่อยอ่ะ คือมันยาวแล้วมันเยอะมากเลยคิดว่าแบบ คือจริงๆของที่หายมันก็คงน่าจะเยอะอยู่แต่ว่าของรางวัลมิสแกรนด์มันก็เยอะเหมือนกันนะ มันก็เยอะ
เปลี่ยนคำตอบได้ไหม ไม่เปลี่ยน
เหมือนเดิมพี่โก้เลือกเป็นหมายเลข2บอกว่ามูลค่าของที่โจรขโมยไปมากกว่าส่วนพี่จอยเลือกหมายเลข1เป็นบอกว่ารางวัลที่มิสแกรนด์ไทยแลนด์2020 ได้มากกว่า ดูคำตอบ
ตื่นเต้น โอ้ย
เร็วๆตัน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  มากกว่า เอาจริงๆผมคิดนะว่าอันเนี้ยมันคือเงิน ถ้าเกิดเงินน่ะเงินสดๆมีเฉพาะมิสแกรนด์ เพราะว่าวันที่ถูกขโมยอ่ะเอาพูดตรงๆวันที่ถูกขโมยอ่ะ ทั้งหมดเป็นเสร็จมิสแกรนด์เนี่ยได้ของรางวัลทุกสิ่งทุกอย่างและเงินสด1 ล้านบาทในนี้เป็นเงินสดเป็น cash 6 ล้านกว่าบาทแต่ว่าขโมยที่เอาผมไปณขณะนี้ที่อยู่บนฟ้องตำรวจเขาเป็นคนฟ้องแล้วก็จับไปแล้วก็ไปขึ้นศาลเนี่ยผมไม่ได้ไปเป็นโจทย์นะฮะเพราะว่าอาญาสามารถให้ตำรวจเป็นโจทย์ได้เนี่ย8 ล้าน 3แต่ ไม่มีเงินสดเลยสักบาทเดียว
ตอบถูกไปก่อนข้อนี้พี่โก้รับไป1คะแนน โอ้โหดูสิอ่ะโจรขึ้นบ้านแบบนี้พี่ณวัฒน์ค่ะไม่มีอะไรมากเราจะให้ไปเสริมดวงกับพี่ป๋องสุพรรณค่ะในช่วงไฮโซโชมู
ช่วง ไฮโซโชมู
สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเรื่องคนที่ดวงไม่ดีดวงตกมีเคราะห์นะครับไปดูหมอหมอทักทายมาว่าปีนี้เดือนนี้วันนี้ดวงไม่ดี เกิดปีนี้ดวงปีนี้ต้องหนุนอะไรนะครับจะมีพระองค์หนึ่งซึ่งอยู่ในชุดเบญจภาคีพระปิดตาเนื้อโลหะ เป็นพระที่มีคนแสวงหามากพระมีจำนวนจำกัดเป็นพระเนื้อเมฆสิทธิ์ คือหลวงพ่อทับวัดอนง นะครับเป็นพระเสริมดวงนะครับแล้วก็หนุนดวงนะฮะแก้เคราะห์ต่างๆเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์พระปิดตานะครับใช้แล้วรับรองนะครับคุณภาพเป็นที่เลื่องลือตั้งแต่โบราณโบราณตอนหลวงพ่อทับยังมีชีวิตอยู่ก็โด่งดังมายันปัจจุบันเป็นการเสริมดวงดวงตกท่านใดไม่มีก็หาไว้ใช้ได้นะครับจับต้องได้จะเล่าให้ฟังครับเกิดขึ้นกับตัวผมเองนะมีน้องคนหนึ่งที่นับถือกันนะครับซึ่งรับราชการตำรวจนะฮะอยากขึ้นผู้กำกับ ผมบอก ลองเอาปิดตาไปห้อยดูสิพอได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้กำกับห้อยยันทุกวันนี้เลยนะครับอันนี้คือเป็นประสบการณ์แล้วก็ความเป็นสิริมงคลหนุนดวงเสริมดวงนะครับจะมีเคราะห์นะฮะหรือว่าดวงตก ใช้ปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงรับรองนะครับไม่ผิดหวังครับ